สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ มาพูดคุยหลังเกมการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังลงเล่นในนัดที่สามนะครับของสัปดาห์ที่สามเนาะวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ที่ฮ่องกงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเราสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งอย่างโปแลนด์ไม่ไหวนะครับ ก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามเซต เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงรายละเอียดของเกมการแข่งขันในนัดนี้กันนะครับผม ก่อนอื่นที่ไปติดตามนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับผม ผลงานทีมชาติไทยนะครับ สัปดาห์นี้เราลงสนามแข่งขันใน ที่ฮ่องกงมาแล้วสองเกมนะครับ นัดแรกนี่ก็แพ้ให้กับตุรกีไปศูนย์ต่อสามเซต ส่วนนัดที่แล้วนี่เล่นกับบัลแกเรียนะครับ แล้วก็ถือว่าสู้ได้สุดยอดนะครับ ชนะไปสามต่อสองเซตนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาเจอกับทางด้านของโปแลนด์ที่ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการลุ้นแชมป์ของรอบแรกอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะแพ้มาหนึ่งเกม แต่ว่าถ้าชนะในสองเกมที่เหลือเนี่ย แล้วก็ไปลุ้นให้บราซิลแพ้หนึ่งเกมเนี่ย พวกเธอเองก็ยังมีลุ้นที่จะเป็นแชมป์ของรอบแรกอยู่นะครับ โดยที่เกมในเซตที่หนึ่งนะครับ โค้ชยะนาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรน่านนะครับ ก็ส่งผู้เล่นลงสนามเป็นชุดหลักเลยนะครับ มือเซตเป็นพรพันธ์เกิดปราดนะครับ บีหลังเป็นพิมพิชยากกรำ หัวเสานะครับ เป็นชัชชุออนมกศรีคู่กับอัชราพรคงยศนะครับ ขณะที่บอลเร็วเป็นทัดดาวนึกแจ้งหัวหน้าทีมคู่กับทางด้านของหัตถยาบำรุงสุขส่วนโปแลนด์ของสเตฟานโนลาวารินีนะครับ ก็ส่งตัวหลักลงสนามเช่นกันนะครับ มีโยนาวอลลอสเป็นมือเซต แล้วก็หัวเสาเบอร์สิบห้าที่ชื่ออ่านยากๆนิดหนึ่งนะ อักเนสกาคาโคเลฟสกานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลเป็นคอเนลุกนะครับ เป็นบอลเร็วนะ แล้วก็มีมักเดลาสตีเซียกเบอร์เก้านะครับ แล้วก็เบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ เมเดชิก แล้วก็เบอร์หกนะครับ วิทคอฟสกาเป็นบอลเร็วนะครับ ก็เป็นหกคนแรกของทางโปแลนด์นะ ซึ่งเกมในเซตแรกในทีมไทยของเราก็ถือว่าสู้ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับในช่วงต้นต้นเกมเรานี่ทำแต้มเบียดกับโปแลนด์ได้ดีนะ ต้นเกมเราก็ยังออกอาวุธได้ดี แต่ว่าโปแลนด์เขาเหมือนกับไม่ได้แบบเอ่อเร่งเครื่องอะไรเยอะเขาก็เล่นเรื่อยๆตามเกมนะฮะ เกมของเราก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดี แต่เราก็อาจจะต้องใช้พละกำลังเยอะหน่อยนะ เหมือนรู้สึกอย่างนั้น เหมือนรู้สึกว่าเราจะใช้พละกำลังเยอะนิดนึงนะ แล้วก็พอแต้มของเรามันเบียดมาได้สักสักนิดนึงนะครับ ตอนนั้นแต้มของเราก็อยู่ที่ตามหลังโปแลนด์อยู่ที่ สิบต่อสิบเอ็ด ตอนนั้นแต้มที่กำลังเบียดกันอยู่นะ แล้วก็พอทีมไทยได้ลงไปเสิร์ฟเนาะ เพียวก็เสิร์ฟไปแล้วก็กลายเป็นคู่แข่งที่เขาก็ทำแต้มใส่เอากลับมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเขานำเป็น สิบสองสิบ นะครับ เขาก็ไปยาวเลยนะฮะ แต้มเสิร์ฟของเขาก็ไหลไปเรื่อยๆจาก สิบสองสิบ ก็หนีไปเป็น สิบเจ็ดสิบ คือกลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยโปแลนด์ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ จังหวะเกมทุกอย่างมันค่อนข้างค่อนข้างดีมาก ทีมไทยก็พยายามเลยนะ พยายามช่วยกันรับบอลแรก พยายามช่วยกันต่อบอล พยายามทำเกมรุกสู้ แต่ว่าโปแลนด์เขาก็ยังเก็บได้ จังหวะบอลรุกของเราช่วงนั้นก็เหมือนกับเป็นช่วงที่มันมันหลุดๆไปด้วยนะครับ ผมมันไม่ค่อยที่จะดีมากนักนะ จนกระทั่งโค้ชก็ต้องเปลี่ยนเอาธนชากับธนทิชาในตำแหน่ง หน้าสามลงมานะครับ เปลี่ยนหน้าสามนะฮะลงมา แต่ก็ลงมาก็ได้แต้มนิดหน่อยนะ ธนชาลงมาตีได้แต้มมาลูกหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็แต่มันก็ห่างเกินไปแล้วมันก็ไล่ค่อนข้างลำบากแล้ว แล้วก็โปแลนด์เขาก็เขาก็ยังเล่นได้ปกตินะ ก็ยังทำเกมได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม คือจะบอกว่าบอลรุกของโปแลนด์เนี่ยผมว่า เขาเด็ดขาดมากนะคือตีเซียกเนี่ยขึ้นตีทีไรได้แทบเป็นแต้มตลอดเลยหรือบอลเร็วของเขาก็รูปร่างสูงนะยิ่งแบบไปจะไปกินหน้าบล็อกไปหวังปั๊มบอลหน้าบล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะรูปร่างเราเป็นรองจริงๆในเรื่องตำแหน่งแดนหน้านะครับก็เลยทำให้เซตแรกเนี่ยโปแลนด์เขาชนะไปนะครับที่คะแนนยี่สิบห้าต่อสิบห้าคะแนนนะฮะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เซตนะพอเข้าสู่เกมในเซตที่สองเนี่ยทีมไทยเราเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคือจะเห็นได้ว่าเซตที่หนึ่งเนี่ยประสิทธิภาพเกมรุกของเราก็ถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับเราทำเกมรุกได้ค่อนข้างน้อยแล้วก็หน้าบล็อกเราทำไม่ได้เลยก็โค้ชยักษ์ก็เลยเปลี่ยนลองเปลี่ยนให้ทางทิชกรบุญเลิศได้ลงสนามมาเล่นในแมตช์นี้นะครับซึ่งทิชกรเองสองเกมแรกไม่ได้ลงเลยนะครับไม่มีชื่อด้วยซ้ำนะแล้วก็มาได้ลงสนามในเกมนัดนี้เป็นนัดแรกแล้วก็ได้ใช้เลยนะครับมาแทนที่ของทางหัตถยานะซึ่งก็ต้องบอกว่าบอลเร็วของเราจากเดิมที่เป็นอาวุธเด็ดอยู่แล้วนะครับทัดดาวเองหรือแม้แต่หัตถยานะบอลหลังของหัตถยานี่ถือว่ากินคู่แข่งได้หลายแต้มนะแต่กลายเป็นว่าเกมเนี้ยเซตแรกไม่มาเลยนะครับมาน้อยมากนะครับก็เลยลองเปลี่ยนดูซึ่งพอมาเกมในเซตที่สองเนี่ยกลายเป็นว่าเกมก็ค่อนข้างสูสีมากขึ้นโปแลนด์เหมือนจะ drop ๆลงมานิดนึงนะเออทีมไทยเราเริ่มที่จะ ยืนโซนเกมรับกันได้ดีอ่านบอลของทางด้านโปแลนด์ได้ดีแล้วก็ทำเกมรุกสวนกลับได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเกมรุกในเซตที่สองของเราค่อนข้างที่จะทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมพอบอลบุกเรามันเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมาขึ้นไปเลยทำให้เราอะสู้กับเขาได้นะครับผมก็เลยทำให้เกมมันค่อนข้างสูสีโปแลนด์เองก็จริงๆก็มีช่วงนึงที่เขาก็ฉีกแต้มนำเราไป สองสาม คะแนนเหมือนกันในช่วงสักกลางๆเกมนะครับแต่ว่าเราก็ยังไล่ๆมาเรื่อยๆนะครับทีมไทยก็ค่อยไล่มาเรื่อยๆแล้วก็มีช่วงนึงที่โปแลนด์เขาเปลี่ยนหน้าสามด้วยเนาะเปลี่ยนมือเซตเบอร์ยี่สิบหกลงมาแล้วก็มาวิน่าสมาเซกด้วยนะอีกคนนึงกลายว่าช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของทีมไทยนะเพราะเขาเปลี่ยนหน้าสามลงมาเหมือนจังหวะบอลของเขามันจะแผ่วลงไปด้วยของเราก็ค่อนข้างดีมากก็ไหลเรื่อยมาเรื่อยจากที่เราตามหลังอยู่ สามสี่ คะแนนนะเราก็ไล่ขึ้นมาจนกระทั่งตีเสมอได้นะครับที่คะแนนสิบเก้าเท่าแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเหมือนเกมของโปแลนด์มันจะแผ่วลงไปจริงๆเลยแหละนะเรื่องของเกมรุกไม่ค่อยดีแล้วก็การต่อบอลนี่มีปัญหามาพอเปลี่ยนเป็นตัวเซตอีกคนเราก็ขึ้นนำได้ด้วยนะครับจากบอลเสิร์ฟของทางดนพรนะที่เปลี่ยนตัวลงมาในช่วงท้ายเกมมาแทนทัดดาวนะเปลี่ยนลงมาเสิร์ฟแล้วก็ลูกนั้นเสิร์ฟได้แต้มไปก็ขึ้นนำไปยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบหลังจากที่เราเสมอสิบเก้าเท่าได้นะฮะพอเขาโดนเรานำไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเขาก็เปลี่ยนตัวเลยนะครับไม่รอช้าเลยก็ปรับเกมหน้าสามตัวหลักกลับลงมาสตีเซียกแล้วก็ทางวอลลอลงมาแล้วก็พอวอลลอลงมาเนี่ยมันง่ายมากนะครับลงมาปุ๊บบอลรับเสิร์ฟเข้าปุ๊บแล้วก็จ่ายสตีเซียกตบหายไปเลยนะแล้วแป๊บเดียวก็แซง ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นก็ไปเลยนะฮะไปยาวเลยนั่นก็ชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนะคือแทบจะเรียกว่าพอส่งสตีเซียกลงมาความเด็ดขาดในเกมของเขามันค่อนข้าง ค่อนข้างดีอ่ะนะฮะมันมันมันแน่นอนมากในเรื่องของเกมรุกนะครับผมคือแม้ว่าจะได้เล่นได้เล่นน้อยหน่อยนะเอออาจสกอร์อาจจะออกไม่เยอะเสียสามแต่ได้ตีทีไรเนี่ยแทบจะว่าเป็นแต้มตลอดเลยนะเซตที่สองแล้วก็โปแลนด์ชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ถือว่าเราก็สู้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วในเซตที่สองนี่นะครับแต่ว่าต้องยอมรับคู่แข่งเขาความแน่นอนในเกมนี่มันมันโหดจัดเลยนะฮะเลยทำให้เขาก็ชนะไปนะครับพอเข้าสู่เกมในเซตที่สามเนี่ยทางทีมไทยก็ยังให้ทิชกรลงสนามเหมือนเดิมนะ รวมไปถึงทางโปแลนด์ก็เปลี่ยนและให้สมาเซกลงมาเล่นแล้วแล้วก็วินิสกาเบอร์ยี่สิบหกเป็นตัวเซตสำรองในช่วงเซตที่สองก็ได้ลงมาเล่นนะครับก็ถือว่าลองปรับเกมดูนะฮะก็ให้สมาเซกได้เล่นเยอะขึ้นซึ่งก็ถือว่าพอได้เล่นเต็มๆเขาก็เกมดีกว่านะต้นเกมนี่อาจจะสูสีอยู่แต่ว่าได้เล่นไปสักพักหนึ่งโปแลนด์มันรู้สึกง่ายไปหมดนะบอลหัวเสาเขาแบบตีสบายมากเลยเบอร์สิบห้าเบอร์สี่สิบเอ็ดก็คือแบบก็โอ้โหออกสกอร์ได้แบบสบายๆแล้วยิ่งพอมามีสมาเชกด้วยนะครับเซตที่สองเนี่ยเหมือนจะยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่พอได้เล่นในเซตสามเต็มๆแล้วโอ้โหสกอร์มาเต็มเลยนะฮะได้ลงเล่นเซตสามเซตเดียวเนี่ยทำไปสิบสองคะแนนเลยคือว่าโหดมากนะครับทางสมาเซกแล้วก็เกมของทีมไทยก็พอมันตามหลังเยอะๆแล้วก็มันเล่นแล้วมันมันเหนื่อยนะเออมันบอลเจอบล็อกใหญ่เจอเกมรุกที่สูงแบบนี้ของคู่แข่งมันทำให้เราก็เก็บมาเล่นค่อนข้างยากนะฮะเซตที่สามก็เป็นโปแลนด์ที่ชนะไปได้ขาดลอยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คะแนนยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดคะแนนนะครับก็กลายเป็นว่าเป็นโปแลนด์ที่ชนะไปในเกมนี้นะครับสามต่อศูนย์เซตนะครับยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดคะแนนนะครับผม โดยที่ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้นะครับเป็นทางด้านของเบอร์สิบห้านะชื่อที่อ่านยากผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันไม่กล้าอ่าน <laughs> ก็อ่านผิดนะฮะก็ทำไปทั้งหมดแปดคะแนนนะสมาเซกทำแต้มได้จากเซตที่สามเนี่ยสิบสองแต้มก็เลยได้ไปสิบสองคะแนนในแมตช์นี้นะเซตสองลงไปนี่ไม่ได้แต้มเลยนะสมาเซก นะฮะแต่ก็มาได้ในเซตที่สามนี่ส่วนผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของไทยก็เป็นชัชชุออนนะครับทำไปได้สิบสองคะแนนแล้วก็พิมพิชยาทำไปได้สิบเอ็ดคะแนนด้วยกัน ก็กลายเป็นว่าโปแลนด์เขาค่อนข้างแน่นอนกว่าในเกมนัดนี้นะครับส่วนสถิติอื่นนะครับบอลรุกโปแลนด์รุกไปได้ห้าสิบสองคะแนนนะครับส่วนไทยรุกได้สามสิบเจ็ดแต่บอลบล็อกโอ้โหโปแลนด์บล็อกไปได้สิบแต้มเราบล็อกไม่ได้เลยนะครับวันนี้หน้าบล็อกเราไม่ไม่ทำงานจะบอกว่าไม่ทำงานก็ไม่ใช่หรอกเจอคู่แข่งที่รูปร่างสูงแบบนี้เราบล็อกได้ค่อนข้างลำบากมากแล้วก็บอลเสิร์ฟเนี่ยโปแลนด์เสียมาสิบแต้มด้วยกันนะถือว่าเสียเยอะมากนะครับและเสิร์ฟเอสไปสองส่วนไทยนี่เสิร์ฟเอสไปสามเสียน้อยนะของเราเสียไปแค่สามลูกถือว่าโอเคนะครับส่วน error นะครับโปแลนด์ error มาให้เราสิบห้าส่วนเรา error ไปให้เขาสิบเอ็ดนะครับถือว่าวันนี้เราดีตรงที่บอลเสิร์ฟเราทำได้ดีนะอ่าแล้วก็บอล error เราเสียเองค่อนข้างน้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดดีของทีมไทยก็มองในแง่ดีแล้วกันนะฮะส่วนผลงานโดยรวมเนี่ยวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าโปแลนด์เขามาดีจริงๆเขาก็สมควรเป็นผู้ชนะไปนะครับในแมตช์นี้นะครับก็ชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตนะครับเลยทำให้ผลงานของโปแลนด์เนี่ยลงสนามไปแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดเกมนะครับชนะสิบแพ้หนึ่งมีอยู่สามสิบแต้มตามหลังบราซิลแมตช์ชนะอยู่หนึ่งเกมแล้วก็แต้มเนี่ยตามหลังอีกแค่หนึ่งคะแนนนะครับซึ่งนัดสุดท้ายถ้าโปแลนด์ชนะได้นะครับไม่ว่าสกอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะแล้วก็ลุ้นให้บราซิลเนี่ยไปแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์สาม หรือหนึ่งต่อสามนะแต่บราซิลนัดสุดท้ายนี่ขอแค่ชนะนะครับขอแค่ชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ตามพวกเธอจะเป็นแชมป์ของรอบแรกทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองทีมนี่แหละที่ได้ลุ้นกันอยู่ระหว่างบราซิลกับโปแลนด์นะครับว่าทีมไหน จะเป็นแชมป์ของรอบแรกกันนะครับ ส่วนทีมสาวไทยของเรานะครับ ลงสนามแข่งขันไปทั้งหมด สิบเอ็ด เกม แล้วตอนนี้ชนะ สาม แพ้ แปด มีอยู่ เจ็ด นะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยเราจะเจอกับเยอรมนีในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็มีโอกาสที่เราจะเก็บชัยชนะได้ในนัดสุดท้ายแล้วมีโอกาสที่จะจบในอันดับที่ สิบ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เดี๋ยวต้องรอลุ้นผลงานในวันพรุ่งนี้อีกทีนะรวมไปถึงถ้าสมมติเราแพ้เยอรมัน เยอรมันแมตช์ชนะเขาจะเท่ากันกับเรา แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะทำแต้มแซงเราไปด้วย ซึ่งพรุ่งนี้เราเองก็ต้องพยายามชนะเยอรมันนะครับ เพราะถ้าเราแพ้เยอรมันปุ๊บเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนแซงเราขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบสอง เราอาจจะหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ได้นะ ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องลุ้นชัยชนะในนัดวันพรุ่งนี้กับทางด้านของเยอรมันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเราชนะได้ก็มีโอกาสจะได้ถึงอันดับ สิบ หรือ สิบเอ็ด ด้วยเช่นเดียวกันเนาะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูติดตามเชียร์กันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับผู้คุยหลังเกมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ